ก็ ตอนนี้ก็อยู่กับบ้านนะครับ วันหยุดนะครับทักทายพี่ๆเขาหน่อย โชคดีครับ ตอนนี้งานก็ดี ทุกอย่างดีหมดชีวิตดีครอบครัวก็ดีมีลูกที่น่ารัก ที่สำคัญมีภรรยาที่ดีมากเขาคอยดูแลตลอดเขารู้ว่าเราหิวอะไรอยากกินอะไรเสร็จยังคะหิวแล้วค่ะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ซึ่งแบบว่าเนี่ยนี่คือภรรยาของเรานะฮะอยากจะบอกจริงๆเลยว่ารักเขามากนะครับ อยากหอมแก้มเขาทุกวันเลย ชอบต้องตามเขาไปตลอดไม่ว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตที่ไหนเขาร้องไงนะครับโอ้โหมีความสุขมากๆชีวิตมีความสุขอ่ะมีความสุขจริง ๆ เลยนะฮะซึ่งแบบว่า ทุกข์ก็ตอนนี้แหละ
นี่ เดี๋ยวก่อนเห็นผู้หญิงมาบ้านไม่ได้เลยนะ
ครอบครัวเรามีความสุขตรงนี้นะครับ เนี่ยครับนะฮะ ชีวิตเราพร้อมที่จะมีลูก
มือจะโอบทำไมมืออะฮะมือไม่ต้องโอบ
ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องกดดัน
Good morning. 1, 2, 3, 4.
โอ้เอา
สนับสนุนโดย ซันดูสซันสกรีน เหมาะกับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทุกวัน
กูด ดม
มัด มิง
ข้างหลังมีอะไรข้างหลังมีอะไรพี่สิ
ไหนไหนดูสิ นี่นี่นี่หลังนี่นี่หลังกระดาษ
โอ
อู้กวาง ว้ายครับ
ตกใจตกใจ
ครับ
ตกใจ
ไม่ใช่งูครับไหน อุ้ยกี่ตัวเนี่ยอุ้ย
ตกใจตกใจ
ตัว อันนี้แมงมุม แมงมุม ตรงมือ
ในระหว่างที่ให้เอากูดดูสัตว์ไปพลางๆแม่ก็แอบมาต่อนี่
กระด้งหลังคา แมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น ก้นอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมีคลิปให้
อากูด
นั่งประกอบอยู่
อากูดใช่ไหม
เดี๋ยวมีคลิปให้อย่างฮาเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ครับ
คุณ ไปดูเพื่อนเดี๋ยว เพื่อนอะเพื่อนอยู่นู่นอะ นู่นอะนู่นอะตัวนู้นอะ
ของฝากจากเกาหลี ไม่กล้าโดดเว้ยไม่กล้าโดด ไม่กล้าจับไม่กล้าจับ ไปเร็วมันไปแล้วไปไม่จับไม่จับ เอามันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ว มันไปไหนไปหยิบมา เอาออกมาเร็ว นอน อยากเล่นนะแต่ไม่กล้าจับ
มานี่
มันนี่ กู นอน นอน
จับจับ จับ
ว้ายเร็ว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 
จับ จับ
ให้ยายจับแล้วทำไมหนูไม่จับเองอ่ะ
โอ้โอ้ มาเร็ว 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 ข้างหลังกูน่ะ ว้ายเร็วเร็วเร็ว
ไปไหน จะไปไหน กลัวกลัว ว้าย
แมงสาบ มาแล้ว
กลัวกลัวสัตว์ใหญ่ กลัวสัตว์ใหญ่ ว้าย
I love you.
นั่นแหละ <laughs> ผมน้องครับ เกตใช่ เกตดูข่าว อ่ะ อันนี้บอกทำอะไรลูก ขอ ว้าย ว้ายทำน้อง ว้ายเดี๋ยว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 มือก็จะถ่ายเนาะมือ ขึ้นไปก่อน นั่งเล่นกับน้องดีๆว้าย เดี๋ยว ทำอย่างนั้นไม่ได้นะลูก โอเคไหมน้องเจ็บนะใช่ไหมลูก ดูเด็กแสบนะดู หอยหลอด ฮะ ดูเกต อดทนไว้นะลูกนะ อดทนไว้นะ
จบไปแล้วฮะแหมอย่าลืมนะถ้าชอบนะกด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะกดอะไร
สับตะไคร้
ถูกต้องกดอะไรกด Subscribe หมายความว่า
กดอันนี้
ก
สับ
ดเพิ่มกดเพิ่มนะฮะ
ตะไคร้ สับตะไคร้
กดเข้ามานะฮะแล้วคอยติดตาม
สับ ไม่ต้องกดไม่ต้อง
กด ติดตามเราแล้วเวลาเรามี
ไม่ต้องกดไม่ต้อง
ว้าย อะไรเนี่ย
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดแต่ว่าสับตะไคร้
อ้าวตายชวนกดไอ้นี่แต่ไม่ชวนกด
ไม่ต้อง
ไว้เวลามีอะไรใหม่ๆ
กดแต่สับตะไคร้
เวลาเรามีคลิปอะไรใหม่ๆเราจะได
สับตะไคร้ ไม่ต้องกด้
รับรู้และติดตามกันไว้พอแล้ว
ไม่
ไป